ดี๋ยวสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับระยะที่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งสูงในแนวดิ่งหรือแนวราบนะครับหกเมตรนี่ก็ชนะเลยก็ได้น้ำอยู่ประมาณเกือบยี่สิบคิวนะครับ หกเจ็ด เมตร ในแนวราบนี่ไม่ควรเกินร้อยเมตร ก็จะได้น้ำเยอะกว่าเจ้าสองนิ้วนะครับผม โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเลือกใช้ปั๊มไดโว่ยี่ห้อ Jodai นะครับผม ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับผมส่งสูงเท่าไหร่นะครับส่งแนวราบเท่าไหร่นะครับพร้อมแจ้งราคาครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สเปคแรกนะครับสเปคที่หนึ่งนะก็จะเป็นสเปคสองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับผม ตัวนี้เป็นสเปคสูงสุดห้าคิวนะครับส่งสูงสุดสิบห้าเมตรนะครับผมแล้วก็เป็นท่อ outlet หนึ่งนิ้วนะครับก็ตัวนี้ใช้แผงนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยวัตต์นะครับหนึ่งแผงนะครับผม ก็แรงดันเขารับได้ตั้งแต่สิบถึงห้าสิบห้าโวลต์นะครับ โอเคกระแสอยู่ที่แปดแอมป์นะครับผมก็ตัวนี้ ราคานะครับจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ก็ จะได้ปั๊มนะครับแล้วก็สายไฟสิบเมตรนะครับสายไฟเขาก็จะมี mark มาให้นะครับผม ถ้าจุ่มจากสระนะครับจากคลองนะครับจากบ่อนะครับส่งแนวราบเนี่ยจริงๆระยะร้อยเมตรก็ได้นะครับผมไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจะเหมาะเลยนะครับผมยิ่งสั้นยิ่งดีนะครับแต่ถ้ามีการส่งสูงด้วยนะครับเดี๋ยวจะเทียบอ้างอิงตามกราฟนะครับผมที่ของบริษัท Jodai นะครับผมระยะที่เหมาะสมนะครับส่งสูงนะแนวดิ่งนะครับผมแนะนำไม่เกินสิบเมตรนะครับผมเฮดเขาสิบห้าเมตรนะครับก็จะลดหลั่นลงไปนะครับหกเมตรนี่ได้อยู่ประมาณสามคิวนะครับสิบเมตรอาจจะได้อยู่ประมาณ สองจุดห้า คิว ซึ่งท่อหนึ่งนิ้วเนี่ยก็เต็มท่อแหละนะครับระยะสิบเมตรส่งสูงแนวดิ่งระยะราบก็ได้หลักร้อยอ่าประมาณร้อยเมตรนะครับผมตัวนี้จะเหมาะนะครับสำหรับ งบประมาณจำกัดนะครับเราใช้น้ำไม่เยอะนะครับชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณ สองถึงสาม คิว หรือถ้าเป็นระยะสั้นๆก็ได้สูงสุดประมาณ สี่ห้า คิวเลยนะครับก็ใช้แค่หนึ่งแผงนะครับงบประมาณโดยรวมของลูกค้าเนี่ยถ้าสั่งตัวนี้ไปนะครับบวกแผงด้วยก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมตัวนี้ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น ขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แล้วก็สี่ร้อยวัตต์นะครับผมเอามาสองตัวพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาเหมือนกันก็คือท่อ outlet นะครับเป็น outlet สองนิ้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่สเปคสี่ร้อยวัตต์ก่อนนะครับตัวนี้เป็นสเปคน้ำสูงสุด สิบเอ็ดจุดห้า คิวนะครับผม ส่งสูงสุด สิบห้า เมตรนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผมนะครับสองนิ้วนะครับ โอเค รองรับ แรงดันนะครับที่ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อย โวลต์ก็คือใช้แผง สามร้อย สี่ร้อย วัตต์นะครับต่ออนุกรมสองแผ่นนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น เจ็ดร้อยสิบ วัตต์เป็นสองนิ้วเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าสเปคเขาจะเป็น สิบสี่จุดห้า คิว คือน้ำมากกว่านะครับแล้วก็ head สูงกว่าคือ head ยี่สิบห้า เมตรนะครับมอเตอร์สูงกว่าใหญ่กว่านะครับเก้าสิบหก โวลต์นะครับ ตัวนี้ รับแรงดันอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับก็คือใช้แผงนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อย วัตต์นะครับสามถึงสี่ แผ่นต่ออนุกรมนะครับถ้าเป็นแผงตระกูลสามร้อยก็ใช้สี่ได้นะครับถ้าเป็นสี่ร้อย วัตต์สี่ร้อยสิบ วัตต์ก็ใช้สามก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ เจ้าตัว สี่ร้อย วัตต์ สอง นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผมแล้วก็เจ้าตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง นิ้ว ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย เก็บเงินปลายทาง นะครับ สิ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือท่อ outlet สอง นิ้วนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องปริมาณน้ำนะครับเจ้า สี่ร้อย วัตต์เนี่ยจะได้น้ำน้อยกว่าตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วก็ head เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นี่จะสูงกว่าประมาณ สิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูที่ พื้นที่ของเรานะครับแล้วก็งบประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมแนะนำสำหรับตัว สี่ร้อย วัตต์นี่กรณีใช้ท่อ outlet สอง นิ้วนะครับแนวราบนะครับไม่เกิน สองร้อย เมตรนะครับใช้ได้เลยนะครับส่วนแนวดิ่งนะครับ ผมแนะนำไม่เกิน สิบ เมตรเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าระยะ สิบ เมตรเนี่ยเขาจะได้น้ำอยู่ประมาณ สี่ คิวนะครับผมก็ถ้าถ้ามากกว่านี้ head ขึ้นไปเกิน สิบ เมตร ผมแนะนำก็ลองโหลดโหลดโหลดเหลือนิ้วครึ่งดูนะครับผมงบประมาณของเขาก็ จะอยู่ประมาณเอ่อผมคำนวณค่าแผงคร่าวๆนะครับก็ตีไป แปดพัน บวกกับประมาณ ห้าพัน ก็อยู่ประมาณ หมื่นสามหมื่น ต้นๆนะครับก็จะใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็จับมาคู่กันเลยนะครับเป็น เจ็ดร้อยสิบ วัตต์ซึ่งเป็นปั๊มที่ใหญ่กว่านะครับ head สูงกว่าน้ำเยอะกว่านิดหน่อยนะครับก็ตัวนี้นะครับแนวราบนะครับแนะนำไม่เกิน สามร้อย เมตรนะครับได้ได้เลยนะครับใช้ท่อสองนิ้วนี่แหละนะครับผมส่วนแนวดิ่งนะครับส่งสูงนะครับผม แนะนำไม่เกิน สิบแปด เมตรนะครับผมเฮดจะเพิ่มมากกว่าเจ้าตัว สี่ร้อย วัตต์ถึงประมาณ แปด เมตรถึง สิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับระยะนี่ สิบแปด เมตรนี่ได้อยู่ประมาณ สี่ คิวนะครับ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงท่อสองนิ้วก็ยังเต็มท่ออยู่นะ นะครับยิ่งตื้นนะครับระยะ สิบ เมตรดีได้น้ำเกือบเกือบประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ คิวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในระยะ สิบถึงสิบแปด เมตรนี่สองนิ้วก็ยังเต็มท่ออยู่นะครับผมก็จะเหมาะนะครับหรือถ้ามีงบมากขึ้นนะครับก็ก็เลือกตัวเจ้า เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะเพราะว่าเขาใช้ สามสี่ แผงได้นะครับงบประมาณก็อยู่ประมาณอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับผมค่าของ นะครับ ก็อยู่ไม่เกินนี้นะครับก็จะเหมาะหมื่นปลายๆก็จะเหมาะน้ำเยอะกว่าเฮดสูงกว่านะครับผม อ่ามาถึงตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับรุ่นที่ไม่มีกล่อง control นะครับขนาด เจ็ดร้อยสิบ วัตต์เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นท่อ outlet สามนิ้วนะครับนี่ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ราคา ห้าพันหกร้อย นะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับก็จะได้ปั๊มนะครับแล้วก็สายไฟ สิบ เมตรเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็สเปคเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับก็เป็นสเปค สามสิบห้า คิว นะครับเยอะมากๆนะครับแต่สิ่งที่น้อยนะครับก็คือ head นะครับ head เขาสูงสุดแค่ เก้า เมตรเองนะครับผม แรงดันนะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบหก โวลต์นะครับตัวนี้ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับ รับแรงดันได้ตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์ก็คือใช้แผง สามถึงสี่ แผ่นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเจ้า เจ็ดร้อยสิบ วัตต์ สอง คิว ก่อนหน้านี้นะครับผมสามร้อย วัตต์ก็ใช้ สี่ ได้นะครับถ้าเป็นพวก สี่ร้อย แผง สี่ร้อย วัตต์ก็ใช้ สาม แผ่นพอนะครับผม อ่าทีนี้ตัวนี้ถามว่าเหมาะแบบไหนเอ่อเหมาะยังไงนะครับ ตัวนี้จะเหมาะง่ายๆเลยก็คือเหมาะสำหรับถ่ายน้ำในระยะสั้นๆ ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ระยะส่งสูงไม่ไม่สูงนะครับ หลัก หนึ่ง สอง สาม เมตรแค่นั้นเองนะครับ ถ่ายจากคลองชลประทานคลองไส้ไก่พวกนี้นะครับ เข้าในส่วนของบ่อได้นะครับ ผมถ่ายระยะสั้นๆนะครับ ระยะแนวราบนี้ไม่ควรเกินร้อยเมตรนะครับ ผมจะได้น้ำเยอะมากๆนะครับ ผมนี่ระยะที่เหมาะสมเนี่ย ถ้าสำหรับท่อสามนิ้วของเขาเลยเนี่ยผมแนะนำหย่อนไม่เกินหกเมตรนะครับเจ็ดเมตรแปดเมตรก็ได้อยู่แหละแต่มันก็จะได้น้ำน้อยนะครับถ้าถ้าขึ้นไปถึงระยะประมาณแปดเมตรเดี๋ยวได้น้ำอยู่แค่เอ่อ ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเหมาะเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อเลือกระยะที่กินขาด ชนะตัวเจ้าสองนิ้วเนี่ยมันก็จะเป็นระยะที่ประมาณไม่เกินเจ็ดเมตรนะครับหกเมตรนี่ก็ชนะเลยก็ได้น้ำอยู่ประมาณเกือบยี่สิบคิวนะครับ หกเจ็ด เมตรในแนวราบนี่ไม่ควรเกินร้อยเมตรก็จะได้น้ำเยอะกว่าเจ้าสองนิ้วนะครับผมสำหรับงบประมาณนะครับ ก็ราคาพอๆกับตัวเจ็ดร้อยสิบวัตต์ที่เป็นสองนิ้วนั่นแหละฮะก็อยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับผมสำหรับแผงสำหรับตัวปั๊มนะครับผมสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับระยะที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งสูงในแนวดิ่งหรือแนวราบนะครับอันนี้ผมใช้คำว่าเหมาะสมนะครับผมจริงๆสามารถยืดหยุ่นได้นะครับผมเพราะว่าบางท่านก็ส่งได้มากกว่าที่ผมแนะนำนะก็ถ้าเป็นตัวสองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับแนะนำส่งสูงแนวดิ่งนะครับส่งไม่เกินสิบเมตรนะครับแนวราบไม่เกินร้อยเมตรก็จะเหมาะนะครับเอาตัวนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสี่ร้อยวัตต์นะครับถ้าอยากได้น้ำมากขึ้นนะครับส่งสูงไม่เกินสิบเมตรแล้วแนวราบไม่เกินร้อยเมตร นะครับผมก็เอาตัวสี่ร้อยวัตต์ไปแล้วได้น้ำเยอะกว่าตัวสองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเพราะว่าเป็น outlet สองนิ้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับที่เป็น outlet สองนิ้วนะครับผมแนะนำส่งสูงไม่เกินสิบแปดเมตรนะครับแนวราบไม่เกินสามสิบเมตรนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมตัวสามนิ้วเจ็ดร้อยสิบวัตต์นะครับแนะนำส่งสูงไม่เกิน หกเจ็ด เมตรนะครับประมาณนี้นะครับแนวราบไม่ควรเกินร้อยเมตรนะครับอันนี้พูดถึงระยะที่เหมาะสมนะครับจะสรุปสุดท้ายสั้นๆประมาณนี้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยืดหยุ่นยืดหยุ่นได้ต่อการใช้งานของลูกค้าแต่ละคนนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็อาจจะไป เพิ่ม head เอาเองก็ได้ก็ดู research เอาเองนะครับทดสอบเอาเองดูบางทีอาจจะได้มากกว่าที่ผมบอกก็ได้นะครับผม สุดท้ายนี้แล้วก็ ปั๊มทุกตัวนะครับผมลูกค้านะครับ ตัวไหนเหมาะที่สุดนะครับผมก็หลักๆก็จะมีเรื่องของงบประมาณนะครับผมแล้วก็ความต้องการใช้น้ำงบน้อยนะครับเราก็ต้องเลือกปั๊มที่ตัว ตัวเล็กนะครับเพราะว่าใช้แผงน้อยปั๊มก็ราคาถูกกว่าแต่ถ้างบเราเยอะเราก็เลือกปั๊มที่ตัวใหญ่ได้นะครับผมแต่ถ้างบเยอะแล้วความต้องการใช้น้ำน้อยเราก็เลือกปั๊มที่ตัวเล็กนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็โทรมาปรึกษาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สาม นะครับผมหรือว่า ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม แปด สอง ห้า สี่ นะครับผมก็ ราคานะครับสรุปสุดท้าย สองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับท่อหนึ่งนิ้ว สี่พันสี่ร้อย เก็บเงินปลายทางนะครับสี่ร้อยวัตต์สองนิ้วนะครับ สี่พันเก้าร้อย เก็บเงินปลายทางนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์สองนิ้วนะครับผม ห้าพันสี่ร้อย เก็บเงินปลายทางเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์สามนิ้ว ห้าพันหกร้อย เก็บเงินปลายทางสินค้านะครับรับประกันหนึ่งปีแบบไม่มีเงื่อนไขห้ามหายนะครับผม โทรมาได้เลยครับ